ขั้นตอนแรกคือการแบ่งผมทั้งสองข้างให้เท่ากัน เปิดทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า เปิดคันโยกขึ้นสุด วางหวี สี่สิบ หรือ ห้าสิบ องศา เอียงไปเล่นนิดหน่อย แล้วก็เผินไปเล่นไปถึงหวีใหญ่ เผินขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นขอบมากเกินไป เอียงปัตเตอร์เลียนนิดหน่อย ย้ำอีกครั้งเพื่อเก็บรายละเอียดจุดที่เราเก็บไม่หมด จับใบหูลงมาเพื่อเก็บรายละเอียดง่ายขึ้น หรือทำงานง่ายขึ้น ก็เก็บรายละเอียดด้วยเบอร์หนึ่ง ปัดคันโยกขึ้นสุด และเก็บรายละเอียดที่จอน ก็เอาคันโยกลงสุด เอาเบอร์หนึ่งเชื่อมกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า เก็บรายละเอียดจุดตรงไหนที่ไม่โอเค แล้วก็จับใบหูเพื่อทำงานง่ายขึ้น ทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า ปัดฟันขึ้นสุด เอียงปัตเตอร์เลียนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตวัดเข้าหาตัวเองเพื่อให้งานละเอียดมากขึ้น ยกเผินขึ้นที่เป็นขอบเพื่อให้ขอบมันน้อยลง แล้วเราจะลบขอบง่ายขึ้น เก็บรายละเอียดด้วยเบอร์หนึ่ง ปัดฟันขึ้นสุด เราจะใช้วิธีเอียงปลายปลายปัตเตอร์เลียนเก็บรายละเอียดด้วยก็ได้ แล้วก็จับใบหูเพื่อทำงานง่ายขึ้น อีกข้างก็เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า เผินไปที่หวีขาวใหญ่ที่เราตั้งเกณฑ์ไว้ว่าเราจะเปิดประมาณไหน แล้วก็เผินขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นขอบมากเกินไป แล้วก็ที่เราย้ำเพราะบางทีปัตเตอร์เลียนเรากินไม่หมด ก็เลยย้ำอีกครั้งเพื่อให้มันเรียบร้อย แล้วที่จอนก็เอาเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็เลื่อนไปดูที่เริ่มใหม่นะครับข้างๆเราก็เฉียงปัตเตอร์เลียนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตวัดปัตเตอร์เลียนเข้าหาตัวเอง แล้วก็เผินขึ้นเพื่อให้มันเป็นขอบน้อยลง ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจ แล้วเก็บรายละเอียดด้วยเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตรงไหนไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนก็บอกได้เลยครับ ก็ขึ้นทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า ปัดฟันขึ้นสุด แล้วก็ใช้เทคนิคการตวัดปัตเตอร์เลียน แล้วก็ใช้เทคนิคเผินสูงๆพ้นหวีขาวใหญ่เพื่อไม่เป็นขอบมากเกินไป และเราก็ย้ำๆเก็บรายละเอียดที่ปัตเตอร์เลียน ตอนแรกเก็บไม่หมด แล้วต่อไปเก็บรายละเอียดด้วยเบอร์หนึ่ง ปัดฟันขึ้นหรือลงหมดแล้วแต่ แต่ของผมใช้เทคนิคการปัดฟันลงหมดเพื่อใช้เทคนิคการตวัดปัตเตอร์เลียนให้เชื่อมกัน หนึ่งจุดห้า แล้วด้านหลังเราก็ปัดฟันขึ้นหมดและเก็บปลายปลายตีนหลังผมหรือตีนผมข้างหลัง เพื่อเก็บให้มันละเอียดเรียบร้อย จุดตรงไหนที่ดำๆเราก็เก็บให้เรียบร้อย หรือเก็บให้มันเนียน หันหวีเขาใหญ่เข้ามาหาตัวเองนิดหน่อยแล้วก็ใช้ครึ่งฟันปัตเตอร์เลียน ใช้เทคนิคการเผินขึ้นหรือยกลอย เอาออกทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด เรื่อยๆ ดูว่ามันโอเคหรือยัง โอเคแล้วเราก็วางหวีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศา เพื่อให้เชื่อมกับ หนึ่งจุดห้า ข้างล่างกับขอบข้างบนให้มันเชื่อมกัน ถ้าไม่โอเคก็ถ้ายังเป็นขอบอยู่เราก็ยกหวีขาวใหญ่ให้มันสูงขึ้น แล้วใช้ครึ่งฟันปัตเตอร์เลียนยก เพื่อให้มันเชื่อมง่ายกว่าเดิม อันไหนที่เป็นจุดดำๆเราค่อยใช้กรรไกรฟันมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง วางหวีประมาณ หกสิบ องศาเลย แล้วก็เอียงปัตเตอร์เลียนครึ่งหนึ่ง ใช้เทคนิคการตักขอบแล้วก็เผินยกตักออกทีละนิดทีละนิด เพราะเราไม่ต้องเสียเวลามาก พอเราใช้เทคนิคการยกลอยของปัตเตอร์เลียน หนึ่งจุดห้า มันก็เลยไม่เป็นขอบมากเกินไป เราเลยไม่ต้องเสียเวลาลบนาน ก็ตัดให้มันเป็นโค้งๆให้มันโค้งเชื่อมกัน ดูตาม ในที่ผมตัดเลยนะครับว่ามันโค้งวางหวีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาโค้ง สามสิบ สี่สิบ ยกหวีแล้วก็ตักขอบออกดูตามที่ผมตัดเลยนะครับ ยกแล้วก็ตัดที่มันเป็นขอบให้มันเชื่อมกับข้างบนแล้วก็ใช้เทคนิคการ เผิน หวีขาวขึ้น หรือยกลอยหวีขาวขึ้นเหมือนอีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมจะไปไว เพราะเดี๋ยวมันเสียเวลามันนานเกินไปเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ นะครับ แล้วก็เฉียงประมาณ เฉียงหวีประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ องศา แล้วก็ ยกหวีให้สูงให้มันเชื่อมง่ายขึ้น ข้างๆ ก็เหมือนเดิม เพราะเราไม่ไม่ต้องไปลบอะไรมากเกิน เพราะเราใช้เทคนิคการยก เบอร์ หนึ่งจุดห้า ยกลอยหรือเผินขึ้นที่ขอบมันก็เลยไม่เป็นขอบมากเกินไป เราก็แค่ วางหวีประมาณ สี่สิบ องศาลบนิดหน่อย มันก็ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเป็นขอบแล้ว ถ้าใครอยากให้ สอนวิธีกันหรือยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ จะไม่จิบมากเกินไป เพราะบางทีปัตเตอร์เลียนกันขอบมันคม มันจะทำให้ให้ลูกค้าเจ็บได้ และผมก็ใช้ หวีเล็กเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เทคนิคของผมนะครับ บอกว่าลูกค้าจะกันหน้าผากด้วย เราก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยเอาไรผมข้างหน้า เอามาลง เอามันลงมาแทนจุด ที่ผมมันไม่เท่ากัน มันจะแก้ปัญหาได้ มันจะแก้หน้าผาก ไม่มันกว้างเกินไป ผมก็เอา หวีมาตัดส่วนที่มันยาวเกินไปให้มันน้อยลง เราก็กันปกติแต่ว่าเรากัน ออกทีละ นิดหน่อย ไม่ต้องกันเข้าลึกเกินไป ตรงไหนงงคอมเมนต์แล้วก็ติชมได้นะครับว่าตรงไหนไม่ละเอียดผมจะแก้ไข คลิปต่อไป ให้ดีกว่านี้ ตรงไหนไม่ละเอียดเราก็เอาหวี เล็ก มาเก็บรายละเอียดจุดที่มันไม่โอเคที่มันดำๆมากกว่าเพื่อน ยกหวีออกมาหาตัวเองสักนิดนึง กันเสร็จแล้วเราก็มาเช็คที่จกว่าทั้งสองข้างเท่ากันหรือยังถ้าไม่เท่าเราก็มาเก็บอีกครั้งหนึ่งให้ทั้งสองข้างโค้งเท่ากัน และเราก็กันจรปกติของเราเทคนิคของใคร แล้วแต่คน แต่ของผมใช้เทคนิคการทวนขึ้นเพื่อให้จรชัดหรือคม ถ้าเราอยากให้จอมันคมเราก็ทวนขึ้น มันจะชัดหรือมันจะคมมากกว่าเดิมถ้าเราใช้เทคนิคการ ทวน ข้างที่มันมีจุดดำๆหรือมันเป็นร่องดำๆเราใช้กรรไกรซอยเก็บรายละเอียด เช็คดูว่าเออมันเริ่มดีขึ้นหรือ โอเคหรือยัง ถ้ามันโอเคแล้วเราก็ เรียบร้อย ตอนเราก็ใช้เทคนิคการ ปัดฟันขึ้นลงขึ้นลงที่จอนให้มันเนียน ฝากติดตามผลงานได้ที่ YouTube แล้วก็เพจของผมด้วยนะครับ